ข้าด้วย
อย่าฆ่าเรา
ช่วยข้าด้วย
อย่าฆ่าท่าน
ไงวะไอ้ชินเดน อีโนนี่
เฮ้ย
นี่เขาบอกเจ้าแล้ว เฮ้ยไม่ต้องขอโทษข้าข้าไม่ต้องไปขอโทษข้า เจ้านี้ไปเถอะข้าไม่อยากจะยุ่งกับเจ้า
โอ้ย เยี่ยวพูดได้ ฉี่ไม่ใช่หนังสงคราม
โอ้ย ฉี่เสร็จยัง
ฉี่เสร็จแล้ว อุ๊ย ลืมเลยเจ้าค่ะ ฉี่เสร็จแล้วต้องสลัดก้นก่อน
โอ้โห
แก้วอะไรเจ้าค่ะ
ไม่ใช่หลักที่อื่นแล้ว
ทำไมเจ้าค่ะ
เข้าหูเข้าหน้าเข้าปากหมด
เข้าปากรสชาติเป็นไง
เค็มๆไปแหลมไปแหลม
แน่ไปบอกมันทำไมเนี่ย
มันทะลึ่งตึงตังใหญ่แล้วไปเลย
ขึ้นหน้าขึ้นตา ใส่หัวมาเลยไป
ดีมากลูกอีหนูเราเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีปู่นะเจียมนะเจียมตัวอย่างนี้นะลูกน่ารักมากถูกใจแม่นะลูกนะอีหนู แม่ถามอะไรหน่อยดีกว่า อยากจะรู้ว่าคนในเมืองน่ะ มีปัญญากันหรือเปล่า อ่ะ ไม่มีใครคุยกับกูเลย
อะไร
อะไร
ฮะ
ว่า
อยากคุยด้วย
ทำไม
อยากคุยด้วย
ก็พูดมาสิ
อยากมีลูกอีกคนนึงอ่ะ
ใคร กูได้หมดนะช่วงนี้กูของขาดนะ มึงอย่าชวนกูมั่วซั่วนะ
มึงก็หน้ามืด ไอ้หน้ามืด
ยายจุ๋มกูยังมองว่าสวยอะมึง
เฮ้ย
อย่าชวนมั่วขอร้อง อะไร
หมื่นใช่ไหม
ใช่
ไอ้นี่อะไรนะ
ขุน
ไอ้ขุน
อะไร
และอีค้างไปไหนนะ
คนละเรื่อง
เข้ากรุงเทพไปแล้ว
อ๋อเหรอ
มีอะไร
ถามอะไรหน่อยสิ
ว่ามาสิ
อยากจะรู้ว่าคนในเมืองอ่ะมีปัญญากันหรือเปล่า
มีปัญญากันทุกคนนะฉลาดหมดนะ
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงจริงจริง
อยากจะรู้จังเลยตอบคำถามนี้ได้ก็แล้วกัน
ลองดู
ตึกอะไรอยู่ในทะเล
จะไม่ยากเลยตึกจมน้ำไง
ผิด
ตึกอะไรในทะเล
ตึกปลาแหมก อยู่ในทะเล
ตึกปลาแหมก ก็ตึก
หนวดปลาหมึก
อยู่ในทะเลนะ
อยู่ในทะเล
บ้าบ้าจริง
อันนี้กูยอมอ่ะ
แล้วบอกมีปัญญาโง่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 
อ่ะมึงว่ามามึงว่ามาไม่ยอมหรอกมึงว่ามา
แคนอะไร เหาะได้
แคนอะไรห่อได้ แขนบนเครื่องบินไง
คิดได้แค่นี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
กินอะไรอ่ะกินโกรธกินดินนี่แกคิดได้แค่เนี้ย
มันบ้า
ก็แคนห่อได้เขาขึ้นเครื่องบินน่ะเขาลอยได้ไง
ผิด
และแคนอะไรอ่ะ
แคนซุปเปอร์มวย
แคนสู้มวยก็
กางเกงในซูเปอร์แมนนะนะ
อย่าไปกับมัน
เดี๋ยวพ่อมีบ้างไหม
ใส่หน้าอย่างเดียวเลยเดี๋ยวพ่อ
ขวดอะไรอยู่กลางถนน
ขวดพลาสติก
ผิด
ขวดแก้ว
ขวดอะไร ไม่ใช่
และอะไร
ขวดตำรวจ
ขวดตำรวจก็ คุณตำรวจ
ถ้าขวดนั้นน่ะเสด็จพ่อเราชอบ
ตอบคำถามนี้ให้ได้
อะไรอ่ะ
คำถามสุดท้ายแล้ว
ผมว่ามาเลย
ระหว่างแจ็คกับแม็กอะใครตายก่อนกัน
แจ็คกับแม็กใครตายก่อนกัน
ตอบไม่ได้หรอก
แม็ก แจ็ค
ฮะ
แจ็คตายก่อน
แจ็คตายก่อน
แจ็คตายก่อนเรือมันล่ม
ผิด
ผิดยังไงกูดูหนังมา
แม็กตายก่อน
แจ็คตายก่อนเรือล่ม
แม็กตายก่อนแม็กตายก่อน
มันจะตายก่อนได้ยังไงอะ
อ่ะแจ็คกับมันแค่ดอสั้นแต่แม็กกับมันดอเน่ามันเลยตายก่อน
ลุงให้กูแดก KFC ดีกว่า
แมคโดนัลล์
กูจะไม่เข้า
อีหนูอะเดี๋ยวแม่มาแล้วบอกแม่แก้วฝากลูกหน่อยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวแก้วมาเจ้าค่ะไปทำธุระสักครู่นะเจ้าค่ะ
ได้ลูก ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวฝากลูกไว้ตรงนี้นะเจ้าค่ะหมอแม่
ให้เด็กไว้ด้วย
เดี๋ยวแม่เลี้ยงเองลูกไปหนูแก้ว
เจ้าค่ะหมอแม่
เดี๋ยวแม่ไปรับเล็กทำไม